ยาฮูสวัสดีค่ะทุกคนทีนี้โฮคุได้กันตัวอีกแล้วนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ พี่ดิมยืดก็บอกโฮคุว่าอยากจะให้โฮคุมาทำ reaction ค่ะ ซึ่งโฮคุก็แบบว่า ตื่นเต้นมากเลยโฮคุอยากทำ reaction มันนานมากแล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็น reaction เกี่ยวกับสาวๆนะคะ <laughs> แต่ว่าพี่ดิมยืดบอกว่า reaction อันเนี้ยมันจะไม่เกี่ยวกับสาวๆค่ะ แต่เกี่ยวกับโฮคุนี่แหละโฮคุก็แบบว่า อะไรอ่ะ ให้ทำ reaction เกี่ยวกับตัวเองเหรอ เรามาดูกันดีกว่า ว่าพี่ดิมยืดจะให้โจทย์อะไรโฮคุมา ไปกันเลยค่ะ เย้ เอาล่ะโฮคุพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันที่รูปแรกเลยนะคะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ พี่ดิมยืดทำไมเขาถึงตัดพายแบบนี้อ่ะ ทำไมอ่ะ นั่นมันคนที่ตัดชิ้นนั้นแต่มันต้องเป็นลูลูแน่ๆ ลูลูคนที่สามารถเอาส้มปักลงไปตรงกลางพายบลูเบอร์รี่ของโฮคุได้ในวันนั้น ไม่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 อยากดูแล้ว ไม่อยากดูแล้ว ไม่อยากดูแล้ว เอารูปอื่นเอารูปอื่นรูปอื่นไปค่ะรูปอื่นไป ทำไมอ่ะ ทำไมคนเรา ไม่เคยดูโฆษณาเหรอคะ ที่เขาจะบอกว่า บิดชิมครีมและจุ่มนม จุ่มนม นม ไม่ใช่น้ำส้ม โอเคป้าเกร คือที่ว่างๆมันก็เยอะตั้งตั้งเยอะตั้งแยะอะทำไมคนเราถึงต้องเอาส้มลงมาวางบนน้ำเชื่อมอะเป็นพี่ดิมยืดพี่ดิมยืดทำปะทำเหรอ พี่ดิมยืดเรานั่งด้วยกันไม่ได้แล้ว <laughs> เขาคงไม่เข้าใจอ่ะ แล้วอย่างงี้ยังไงต้องเช็ดก่อนกินเหรอ หรือว่าหรือว่าเลียส้อมแบบ อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไม่บ่ได้ อย่าหาทำนะคะทุกคน อะ เตาแก๊สไม่ใช่เตาแก๊ส เตาไฟฟ้า เตาไฟฟ้านี้ยี่ห้ออะไรคะโอ้โหจะไม่ไปซื้อ เขาจะมีวงกลมวาดไว้ทำไมคะทำไม นี่ผ่าน คิว ซี มาได้ไงคะเนี่ย อันนี้อะไรว้าไป เอ๊ะนี่อะไร เสา โอ้โหเห็น ผู้รับเหมาคนไหนทำเสาต้นนี้ คนไหน บอกโฮคุมาโฮคุจะไม่จ้างโฮคุจะไล่ออกเขาจะเหลือพื้นที่ไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะจะจะเหลือไว้ทำไม โอ้โหครูก็สามารถทำงานด้วยหน้าจอแบบนี้ได้ด้วยเหรอ คือคือโฮคุแบบทำไม่ได้อ่ะ คือหน้าจอคอมของโฮคุนะ จะจะชิด จะชิดด้านด้านซ้าย แบบเป็นระเบียบมาก แล้วก็จะเรียงเอ่อ Word PowerPoint Excel แล้วก็เป็นเกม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  แล้วก็เป็นคือแบบเป็น Drive เป็นอะไรอย่างเงี้ย ต้องเลียงเลียงให้มันสวยสวยงามเข้าใจไหมไฟสีฟ้าก็ต้องอยู่กับสีฟ้าสีขาวอยู่กับสีขาวสีดำก็ต้องอยู่กับสีดำโอเคปะแกรลูกต่อไปมา ทำไมเขาไม่ดึงทำไมอะทำไมเขาไม่ดึงออกคือคือตรงคือตรงที่ลอกออกไม่หมดไม่เป็นไรนะแต่ตรงที่เพเยอะเพเยอะข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมันต้องดึงออกแล้วป่ะออกไปเลยรูปเนี้ยออก <laughs> ทำไมคนเราถึงอยากได้ประตูบ้านแบบนี้ทำจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าประตูยังไงอะลูกปิดอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอไม่ได้
No, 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 no.
ทำไมคนเราถึงเลือกที่จะจอดรถแบบนี้แต่กูเคยเจอทุกคนกูเคยเจอแบบนี้เลยเขาคิดอะไรอยู่เขาคิดอะไรอยู่ ผ่านไปเลยได้ปะ <laughs> อีกหนึ่งสถาปนิกที่ไม่ควรจะอยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วเขาล้างมือยังไงอะเขาก็ล้างเราห้องน้ำก็เปียกๆอย่างเงี้ยหรอหรือเปิดแบบเปิดเบาๆให้มันไหลแบบ ไหลแบบจอกๆอย่างเงี้ยหรออะไรอ่ะพี่ดิมยืดไปหารูปพวกนี้มาจากไหน <laughs> เมื่อไรจะหมดอ่ะยังมีอีกเหรอยังมีอีกกี่รูปโอ๊ยไม่เอาอ่ะนี่อะไรปูกระเบื้องอย่างนี้คืออะไรอ่ะเขาไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรออ่า ไปไม่อยากเห็นแล้วไม่อยากเห็น ไม่ได้ขยับออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยขยับออกมาหน่อยไม่ได้เหรอคะต่อค่ะรูปต่อไปโอ้โหส้วมแบบนี้ส้วมแบบนี้คือบ่ได้เลยนะโอ้ก็ไปเจอห้างห้างหนึ่งหรือตึกอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วส้วมเป็นแบบนี้กูแบบอยากจะหลับตาแล้วค่อยๆนั่งลงไป แล้วมันแบบมันสกปรกอะทุกคนมันไม่ได้อะมันไม่ได้อะมันไม่ได้มาเป็นเซตเดียวกันเหรอคะไม่ได้มันไม่ได้แบบนั้นไม่ได้ สู้เปิดไม่ได้แบบปีโป้ซะยังดีกว่าเลย <laughs> โอ้โหอันนี้โฮคุเจอบ่อยมากโฮคุเซ็งมากโดยเฉพาะห้องน้ำที่แบบกระดาษเช็ดมือทุกคนมันควรจะหนาๆหน่อยป่ะแต่มันไม่หนาไงไม่ต้องใช้แล้วดิชู่อะถ้ามันจะขาดง่ายขนาดนี้ไปผ่านพอแล้วเหนื่อยงุดหงิดโอ้โห เขาจะรู้เหรอว่าสายไหนเป็นสายไหนอะเหมือนบะหมี่เลย <laughs> โฮคุเห็นแล้วโฮคุหิวอะมันเหมือนบะหมี่เลยอะ ว้า ทำไมอะ อ่ะทุกคนถามก่อนทุกคนกินยาแบบนี้กันเหรอทำไมทุกคนถึงกินยาแบบนี้อ่ะมันควรจะเรียงดิเรียงไปเรียงเรียงให้มันสวยงามเข้าใจป่ะเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าทำไมถึงกินหนึ่งสามสิบห้าหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ป่ะฮะนี่อะไรติดไว้สำหรับคนที่สูงต่างระดับกันเนาะ เอาจริงบางทีอ่ะคนเราไม่ต้องเป็น โอ ซี ดี ก็ได้นะคะความสวยงามอ่ะความสวยงามของสิ่งนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหนโอ้คุณไม่สามารถรู้ได้เลยมันอยู่ที่ไหน โอ้โห โอ้กูเห็นรูปนี้แล้วโอ้กูคิดถึงหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่โอ้กูเคยเห็นใน Facebook ที่มีคนแชร์มาที่แบบที่แบบเป็นผู้หญิงคนอินเดียที่เอาเอาเอาแล็ปท็อปของของสามีไปล้าง <laughs> ด้วยความที่แบบว่าเห็นว่าแล็ปท็อปมันสกปรกอะทุกคน <laughs> แล้วแบบแล้วแบบแฟนที่กลับมาบ้านก็แบบทุงทุง <laughs> โอ้ยคำลูกสุดท้ายแล้วปะคะลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ว้าทำไมคนเราถึงทำแบบนี้ทำไมคนเราถึงทำกันได้แบบนี้มันบ่ได้ พี่ทีมยืดไม่เอาแล้วนะสัญญากับโฮคุว่าจะไม่มี reaction อะไรอย่างนี้อีกแล้วโฮคุก็นึกว่าจะเป็นแบบ reaction แบบว่าคลิปของสาวๆเปล่าทำไมพี่ทีมยืดไหนพี่ทีมยืดบอกว่ารักโฮคุไงอ่ะ พอไม่ต้องหัวเราะหยุดไม่ต้องหัวเราะเลยก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ react ต่อรูปอะไรก็ตามที่คนที่เป็น โอ ซี ดี ไม่ควรจะเห็นเด็ดขาดก็ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโฮคุคน โอ ซี ดี คนนี้ด้วยนะคะ <laughs> พอไม่งั้นไม่งั้นโฮคุจะเอาคืนจริงด้วยไม่ทำขนมมาให้แล้วเลิกพอ สำหรับวันนี้คิดอันนี้โฮคุ over and out บ๊ายบายค่ะเย้ <laughs> ยาฮูมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพลพรรคฮูกอ้วนอดนอนกับโฮคุกันนะคะมีทั้งหมดสามระดับสามราคาพร้อมสิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ มาสิ มาเถอะนะมาสิมาสิมาก็บอกให้มาไงมา มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เลยนะ